ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sa Auto Review แหล่งรวมข้อมูลและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก เราจะพาคุณไปสัมผัสกับรายละเอียดเชิงลึกของรถยนต์ทุกคันในมุมมองที่ชัดเจน เข้าใจง่ายและครบถ้วนที่สุดวันนี้เราจะมารีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ปี 2025 จากค่าย Subaru กับรถยนต์ SUV รุ่นยอดนิยมอย่าง Subaru Outback ที่พัฒนาขึ้นเพื่อรองรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างลงตัว Subaru Outback ปี 2025 เป็นรถ SUV Crossover ที่มีความโดดเด่นในด้านความทนทาน ความอเนกประสงค์และระบบขับเคลื่อนแบบ All-Wheel Drive ซึ่งเป็นจุดเด่นของค่ายนี้มาตลอดหลายปี มาพร้อมการออกแบบที่เรียบง่ายแต่แข็งแกร่ง ดูพร้อมลุยทุกเส้นทางด้านหน้าของตัวรถได้รับการปรับปรุงให้มีความสปอร์ตมากขึ้นด้วยไฟหน้า LED ทรงเรียวกระจังหน้าสีดำขนาดใหญ่และกันชนที่ยกสูงเสริมความบึกบึนพร้อมแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถที่ช่วยปกป้องตัวถังเวลาใช้งานทางวิบาก ตัวถังของ Outback ปี 2025 มีความยาวประมาณ 4.9 เมตร กว้าง 1.8 เมตร และสูงราว 1.7 เมตร ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและมีพื้นที่ภายในกว้างขวาง มีระยะความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถประมาณ 220 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าสูงเพียงพอต่อการขับขี่ในเส้นทางที่ไม่เรียบหรือในพื้นที่ชนบท ขณะที่ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วพร้อมยางออลเทเรนที่ให้ทั้งความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยมในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ Subaru Outback ออกแบบมาให้เน้นความสบายและใช้งานได้จริง เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุหนังแท้คุณภาพสูง รองรับสรีระผู้โดยสารได้เป็นอย่างดี เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นและระบายอากาศ สำหรับผู้โดยสารด้านหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวางและสามารถปรับเอนได้ อีกทั้งยังสามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้มากยิ่งขึ้น พื้นที่เก็บของด้านหลังสามารถบรรจุสัมภาระได้ถึง 2,000 ลิตรเมื่อพับเบาะลง หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 11.6 นิ้วติดตั้งอยู่ตรงกลางคอนโซลรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบนำทางระบบสั่งงานด้วยเสียงและฟีเจอร์ที่สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงจาก Harman Kardon ช่วยให้การเดินทางสนุกเพลิดเพลินไม่ว่าจะขับใกล้หรือไกล ในส่วนของเครื่องยนต์ Subaru Outback ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินแบบบ็อกเซอร์ 4 สูบขนาด 2.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 182 แรงม้าแรงบิด 239 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่พัฒนามาให้มีความนุ่มนวลและตอบสนองไวมากขึ้น อีกหนึ่งทางเลือกคือเครื่องยนต์เทอร์โบ 2.4 ลิตร ที่ให้พละกำลังสูงถึง 260 แรงม้า และแรงบิด 375 นิวตันเมตร ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสมรรถนะสูงและการเร่งแซงที่มั่นใจ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Symmetrical All ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Subaru ทำให้การยึดเกาะถนนในทุกสภาพอากาศทำได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะถนนเปียกลื่นหรือทางชันระบบ X Mode ที่ติดตั้งมาในรถจะช่วยเพิ่มความสามารถในการปีนเขาหรือขับผ่านทางโคลนได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมระบบ Hill Descent Control ที่ช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันได้อย่างปลอดภัย ระบบกันสะเทือนหน้าแบบแม็กเฟอร์สันสตรัทและด้านหลังแบบ double wishbone ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้เจอพื้นถนนขรุขระ การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำและมั่นคง ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในการเดินทางไกลหรือขับด้วยความเร็วสูง ในด้านความปลอดภัย Subaru Outback ปี 2025 มาพร้อมระบบ EyeSight เวอร์ชันใหม่ที่ประกอบไปด้วยฟังก์ชันช่วยเบรกก่อนการชน ระบบเตือนการออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบกล้องรอบคัน 360 องศา ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ช่วยให้การเข้าจอดในพื้นที่แคบทำได้ง่ายขึ้น รถรุ่นนี้ยังมีฟังก์ชันความปลอดภัยสำหรับเด็ก เช่นระบบบล็อกประตูอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนเมื่อมีคนอยู่ในรถ และระบบเตือนลืมของเบาะหลังทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานของครอบครัวที่ต้องการทั้งความปลอดภัยและความอุ่นใจ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของเครื่องยนต์เบนซินอยู่ที่ประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนรุ่นเทอร์โบจะอยู่ที่ประมาณ 11-12 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่และสภาพเส้นทาง ระบบไฮบริดยังไม่ถูกนำมาใช้ในรุ่นนี้ แต่คาดว่าจะมีการเปิดตัวรุ่นพลังงานทางเลือกในอนาคตอันใกล้ Subaru Outback ปี 2025 ถือเป็นรถ SUV Crossover ที่ตอบโจทย์การใช้งานทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในชีวิตประจำวัน การท่องเที่ยวหรือใช้งานเป็นรถครอบครัวด้วยความทนทาน เทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบถ้วน ห้องโดยสารกว้างขวาง และสมรรถนะที่เชื่อถือได้ทำให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากในตลาดรถปีนี้ หากคุณชื่นชอบรถยนต์ที่มีความอเนกประสงค์พร้อมสมรรถนะการลุยทุกเส้นทาง Subaru Outback ปี 2025 คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณอย่างแน่นอน หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถยนต์ที่ละเอียด ครบถ้วนและเข้าใจง่ายแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Sa Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกคลิปรถยนต์รุ่นใหม่ก่อนใคร และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปทันทีที่อัปโหลด แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า สวัสดีครับ